มีใครสงสัยเหมือนกับคำถามนี้บ้างคะว่า ชื่อรันเวย์เนี่ยทำไมถึงเป็นตัวเลขแน่ถ้าหากว่าใครมองภาพไม่ออกนะคะ เรามาดูรันเวย์แห่งนี้กันนะคะ จะสังเกตว่าจะมีตัวเลข ยี่สิบหก อยู่นะคะคำถามก็คือเลขบนรันเวย์นี้มันคืออะไร เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เริ่มต้นจากสนามบินเชียงใหม่นะคะ ซูมเข้าไปดูเลยค่ะว่าที่สนามบินเชียงใหม่นะคะ เขามีรันเวย์กี่รันเวย์นะคะ แล้วก็ตัวเลขของเขาคืออะไร และนี่เลยค่ะ ที่สนามบินเชียงใหม่นะคะ จะมีรันเวย์แบบนี้ค่ะ เป็นเส้นที่ลากตรงมาเส้นเดียวเลยนะคะ ที่เหลือที่เราเห็นว่ามันมีเส้นออกไป อันนี้ก็คือแท็กซี่เวย์นะคะ จะไม่ใช่รันเวย์ ที่สนามบินเชียงใหม่ค่ะ รันเวย์ของเขาเนี่ยจะเรียกว่ารันเวย์หนึ่งแปดและรันเวย์สามหกนะคะ ถามว่าตัวเลขหนึ่งแปดและสามหกมาจากไหน ก่อนที่จะไปดูเฉลยเรามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งสนามบินนะคะ นั่นก็คือสนามบินภูเก็ตกันก่อนค่ะ ที่สนามบินภูเก็ตนะคะ ก็จะมีรันเวย์หนึ่งเส้นสองรันเวย์คล้ายกันกับสนามบินเชียงใหม่นะคะ แต่ว่าตัวเลขของรันเวย์เนี่ยเขาจะเรียกว่ารันเวย์ศูนย์เก้าและรันเวย์สองเจ็ดนะคะ ตัวเลขทั้ง ศูนย์เก้า สองเจ็ด หนึ่งแปด และสามหกของรันเวย์คืออะไร เรามาหาคำตอบกันเลย จากตัวอย่างสนามบินเชียงใหม่นะคะ ที่ใช้รันเวย์หนึ่งแปดกับสามหกและสนามบินภูเก็ตที่ใช้รันเวย์ศูนย์เก้าและสองเจ็ดพอหญิงนำภาพมาวางแบบนี้ทุกคนพอจะมองออกไหมคะว่า มันก็คือเข็มทิศนั่นเองค่ะ เลขสามหกนะคะ มันก็จะย่อมาจากสามหกศูนย์รันเวย์ศูนย์เก้าก็ย่อมาจากศูนย์เก้าศูนย์นะคะหนึ่งแปดก็ย่อมาจากหนึ่งแปดศูนย์ สองเจ็ดก็คือสองเจ็ดศูนย์นั่นเอง นั่นหมายความว่าในรูปรันเวย์ที่เป็นแนวนอนของสนามบินภูเก็ตนะคะ ตอนนี้หัวเครื่องบินอ่ะมันจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือว่า ทิศประมาณศูนย์เก้าศูนย์ใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่ารันเวย์แห่งนั้นนะคะ เรียกว่ารันเวย์ศูนย์เก้าค่ะ ส่วนของสนามบินเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้หัวเครื่องบินหันเครื่องบินไปทางทิศเหนือแสดงว่านั่นคือรันเวย์สามหกนั่นเองนะคะ แต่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 เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าวงกลมเนี่ยมันจะมีสามร้อยหกสิบองศา เหมือนที่เป็นสามหกศูนย์ใช่ไหมคะ มันจะไม่ได้กระโดดจากสามหกศูนย์ไปเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์เลยนะคะ แต่ว่ามันจะมี heading ที่เรียกว่าสามห้าเก้าและศูนย์ศูนย์หนึ่งด้วยนะคะจริงๆแล้วที่สนามบินภูเก็ตนะคะ ตัวรันเวย์ศูนย์เก้าเนี่ยมันไม่ใช่ทิศศูนย์เก้าศูนย์นะคะ แต่ว่าเป็นศู ย์แปดห้า ค่ะ แต่ว่าในทางการบินเนี่ยเขาต้องการที่จะย่อให้มันเหลือแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะคะ เขาก็เลยใช้เลข ศูนย์เก้า นั่นเองนะคะ แต่จริงๆก็คือ ศูนย์แปดห้า นะคะ จากสนามบินภูเก็ตนะคะ ตอนนี้หญิงพาทุกคนมาที่สนามบินฮีทโทรว์นะคะ ของสหราชอาณาจักรหรือว่าประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ ที่ยกตัวอย่างสนามบินนี้ขึ้นมาเพราะว่าที่นี่ค่ะ จะมีรันเวย์ สองเจ็ด คล้ายกันกับที่ภูเก็ตนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือที่นี่มีรันเวย์สองเส้นนะคะ ด้านบนและด้านล่างนั่นเอง คราวนี้เมื่อมันเป็นรันเวย์ที่ขนานกันค่ะ ทั้งสองรันเวย์ก็คือรันเวย์สองเจ็ดเหมือนกันนะคะ เขาจะทำยังไงให้นักบินหรือว่าหอบังคับการบินหรือว่าคนอื่นๆนะคะ รู้ว่าด้านเหนือชื่ออะไร ด้านใต้คืออะไร เขาจะใช้หลักเกณฑ์นี้ค่ะทุกคน ก็คือให้ทุกคนมองนะคะว่าด้านไหนค่ะเป็นจุดสังเกต อย่างเช่นตอนนี้นะคะ รันเวย์สองเจ็ด คือเราจะต้องมองไปในทางทิศนี้นะคะ ฉะนั้นด้านที่อยู่ทางด้านซ้ายนะคะ เขาจะเรียกว่ารันเวย์สองเจ็ดซ้าย หรือว่า two seven left นะคะ ส่วนรันเวย์ด้านบนค่ะ เขาจะเรียกว่ารันเวย์ two seven right หรือว่ารันเวย์สองเจ็ดขวานั่นเองค่ะ